กลับมาถูกจับตามองอีกครั้งสำหรับความสัมพันธ์คู่คลั่งรักเบสท์ รักษ์วนีย์ ลูกสาวคนสวยของสมรักคำสิงห์กับแฟนหนุ่มตงตงกฤษกร หลังก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยมีข่าวรักสั่นคลอนออกมาเป็นระยะ แต่เมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเบสตงตงได้ออกมาสยบข่าวลือด้วยโมเมนต์ฉลองรักหวานตอกหน้าขาเมาส์แบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะ แต่ล่าสุดข่าวรักร้าวกลับมาที่คู่นี้อีกรอบ เมื่อชาวเน็ตแอบสังเกตในอินสตาแกรมของสาวเบสได้ลบภาพคู่ตั้งแต่เริ่มคลั่งรักกันใหม่ๆจนเกลี้ยงไอจีรวมถึงภาพหวานเมื่อวันวาเลนไทน์ ทั้งยังเป็นฝ่ายอันฟอลโล่ไอจีหนุ่มตงตงไปแล้วด้วย ซึ่งครั้งนี้ไม่รู้ว่าจะจบความสัมพันธ์กันจริงๆ หรือแค่งอนตามสไตล์เหมือนหลายๆครั้งที่ผ่านมาหรือเปล่า คงต้องรอฟังจากปากทั้งคู่ดีกว่านะจ๊ะ